หย่าสามี ชีวิตนางเอกพลิกไม่เหลือเค้า บ้านเอ๋ อัจฉรา ตอบปมโผล่ท้องป่องโตในวัย 50 ชีวิตนางเอกพลิกต้องนอนติดเตียงเดินไม่ได้ เอ๋ อัจฉรา ทองเทพ หรือชื่อใหม่ว่า เมธิกาญจน์ ทองสมิทธิพัฒน์ เกิด 23 ธันวาคม 2515 ปัจจุบันอายุ 49 ปี มีชื่อเล่นว่าเอ๋ นักแสดงหญิงชาวไทย และเคยได้รับตำแหน่งรองอันดับ 1 มิสทีนไทยแลนด์ ปี 2535 เป็นนางเอกละครที่มีผลงานละครในแนวจักรๆ วงศ์ๆ ทางช่อง 7 เป็นชาวนครศรีธรรมราช เข้าวงการบันเทิงโดยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ ปี 2535 หลังจากนั้นได้เล่นละครอีกหลายเรื่อง เป็นนางเอกคู่ขวัญคู่กับปริญญาปุตสกุล เอ๋มีปัญหาสุขภาพ SLE หรือพุ่มพวง จึงออกจากวงการแสดงเพื่อไปรักษาสุขภาพในช่วงปี 2550 มีข่าวออกมาว่า เอ๋ อัจฉรา ทองเทพ จากไปไม่ลา ภายหลังเธอได้ออกมาโต้ข่าวของตัวเอง ณ ห้องกำแพงเพชร 2 โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วบอกว่ายังไม่ได้ลาจากอย่างที่เป็นข่าว และเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เธอถูกนำส่งโรงพยาบาล พบว่าเป็นปัญหาสุขภาพเฉียบพลัน และล่าสุด 31 ตุลาคม 2564 เธอโพสต์แจ้งอาการปัญหาสุขภาพ รักษาตัวอยู่นาน 42 วัน จนแฟนละครของเธอเข้ามาส่งกำลังใจในเฟซบุ๊กของเธออย่างต่อเนื่อง ด้านชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับนายชาดาไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานี สังกัดพรรคภูมิใจไทย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2544 ที่มัสยิดอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ และมีลูกสาวด้วยกัน 1 คน ชื่ออัญญิกาทองเทพ ปัจจุบันเธอได้หย่ากับนายชาดาไทยเศรษฐ์และเปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นเมธิกาญจน์ ทองสมิทธิพัฒน์ ปัจจุบันเธอประกอบกิจการส่วนตัวเกี่ยวกับก่อสร้างและเครื่องสำอาง ล่าสุดเตรียมเปิดค่ายมวยอัจฉรา และกลับมารับงานละครเรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ในปีพุทธศักราช 2555 ไม่นานมานี้ออกมาเคลียร์ให้ฟังกันชัดๆไปเลยสำหรับอดีตนักแสดงละครพื้นบ้าน เอ๋ อัจฉรา ทองเทพ ที่ล่าสุดได้เผยภาพท้องใหญ่และใบหน้าที่บวมให้แฟนๆได้เห็น โดยเอ๋ อัจฉราได้เขียนแคปชั่นเพื่อเป็นการชี้แจงให้ฟังอย่างตรงไปตรงมา ไม่ปล่อยให้เป็นคำถามคาใจใครไว้ว่า ทุกๆวันขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เอ๋ท้องเอ๋ไม่มีสามีค่ะ หน้าบวม บวมยาสเตียรอยด์ค่ะ พุงใหญ่ พุงบวมน้ำค่ะ ไม่ต้องถามเอ๋ละนะ ในท้องผู้หญิงผู้ชาย งานนี้แฟนคลับต่างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม พร้อมอวยพรขอให้เอ๋ อัจฉราหายป่วยและกลับมาใช้ชีวิตแบบสาวสวยเหมือนเดิมไวๆ